จุดเริ่มต้นของงานเนาะแม่เขาเนี่ยอย่างมาจ้างเนาะพอดีแม่เขาก็มีอู้กันว่า อยากจะให้เปิ้นมาสอน ในงานฝีมือใบตองเนาะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านนี่บอกค่อยจ้างกันก็จ้างงูปลาหมอกแปลงสวยดอก แล้วทีนี้เนี่ย แปลงกันมาจ้างแล้วจะมีแม่ครูเปิ้นมาสอนเนาะแล้วทีนี้ก็ยังดูเปิ้นเปิ้นก็แย่จ้างคนเดียวแล้วแม่เขานี่เป็นลูกมือได้ก็มานัก ก็ค่อยมีส่วนร่วมที่จะว่าช่วยกันเนาะ อย่างสมมุติว่างานอย่างเนี้ยก็ต้องได้ทำอยู่แล้ว แล้วก็แม่รูนมาก็ตั้งใจกันว่าใคร จ้างกันแล้วก็จะพยายามเซ้าสตางค์กันจ้างแม่ครูเปิ้นมาสอนแล้วพอดีโครงการ ของ อวเปิ้นมาก็ขอเปิ้นแล้วเปิ้นก็สนับสนุน แล้วเริ่มจากทำกันเนี่ยก็ทำอยู่5 วันเปิ้นก็จัดงบมาฮื้อเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีที่ชาวบ้านเราจะได้มีความรู้ ยอมรับว่าเปิ้นส่งเสริมเนี่ยจะดีที่สุดละ
ทีแรกเนาะ
ครับ
แม่ก็ได้สอนเรื่องโปยสวยดอกก่อนเนาะเพราะว่า
ครับ
เราจะใช้ทุกงานเนาะเป็นประเพณีของเราชาวเหนือเนาะ
ครับ
จะทำสวยดอกโปยดอกโปยดอกนี่มันจะมี5แบบก่อนไหม
ห้าแบบนะ
แบบที่1มันจะเป็นหูกระต่าย แบบที่2มันจะเป็น นกกระสวย
ครับผม
แบบที่3มันจะเป็นอีเนียวอุ้มหน้า และแบบที่4มันเป็น พระเจ้านั่งแต้น
ครับผม
แบบที่5มันเป็น บายสีหูจ้าง จื่อกีบเปิ้นนะ
ครับผม
มี5แบบ ถ้าคนใดบ่ได้ตั้งใดก็ต้องฮื้อได้แบบฮื้อได้แล้วบางทีก็ ความคิดมันเหมือนกันสมองเหมือนกันเนาะ
ครับผม
เวลาสอนไปอันนี้มันได้แม่ยังได้ตึงมันได้ต้องฮื้อมันได้อย่างฮื้อได้แม่อีเนาะแต่ที่อันใดง่ายก็ทำอันนะแม่อีเนาะอันใดยากก็บ่ต้องทำอ่ะอีเนาะ เพราะว่าทำไปบ่เข้าใจง่ายก็บ่ได้อ่ะ
ครับผม
เรียกเอาแม่5แบบฮื้อมันได้แบบพ่อมาเหียนเราต้องฮื้อได้ไป
พอดีว่า ตังแม่บ้านตังประธานชุมชนเปิ้นมาบอกว่าเอ๊ะใครสนใจก็งานใบตองงานฝีมือซึ่งอย่างแม่หรือไอ้เจ้าบ้านทั่วไปเนี่ยยังไม่มีความรู้ลูกมอก มาให้บดีมอกโคตรสวยไปวัดก็ธรรมดาแต่ว่างานละเอียดนี่ยังไม่มีใครเป็น ก็คืออาจารย์ที่เปิ้นมาสอนเนี่ยเปิ้นจะเป็นหลักเนาะมาเตื่องก็ เอาก็เปิ้นแล้วก็บ่สามารถช่วยเปิ้นได้เพราะเรามีพื้นฐาน พอดีเปิ้นก็บอกว่า ตัง1ตำบล1มหาลัยเนี่ย เปิ้นมีโครงการสนับสนุนโอ้แม่เขาก็ดีใจเนาะดีใจว่ามีโครงการดีๆแม่ตึงบ่พลาดละ แม่ก็จะมาถึงว่าเฮาจะทำบ่เต็มร้อยแต่อย่างน้อยก็มีความรู้ปีกไป ถึงบ่ได้ทั้งหมดมันก็ยังมีพื้นฐานอยู่ห้องถ้าเกิดว่าวันหน้าเนี่ย เปิ้นมาเฮาก็สามารถเป็นลูกมือเปิ้นได้อะลูก แม่ก็ดีใจในโครงการดีๆที่มีนี่เนาะเพราะว่าหวังต่อไปอ่ะโครงการ1ตำบล1มหาลัยเนี่ยถ้ามีอะไรอย่าง แม่ก็อยากจะให้ทางมหาลัยต่อยอดลูกเป็นโครงการที่ดีมากๆแม่ก็ดีใจที่มีโครงการนี้อ่ะลูก